ฮะ
คำ คำว่าเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับใครมันบ่สำคัญ
แม่หนาคือป่าหลาย
มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา
คนน้อยอย่าเกิด
ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจ บ่เคยไล่ลาว
ประกอบน้ำได้ล่ะประกอบนี่น้ำอ่ะ
ยังจดจำ
อ่า
ทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อตะวันแยกกับเฮาตก จากลูกของมันก็ ขึ้นไป หรือจะคำสัญญาใช่ไหม ที่ยัง คงที
อย่าอ่อนลงนะตีล่ะดังดังขึ้นนะตี
่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งยาโนนหู ที่เคียงข้าง
เมื่อรุ่นได้ปวดเอ็นคอ
ให้ได้หูหัวใจคงเดือน บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความมาผสมลงได้แผ่นดินสลายยังมั่นคงคือจังก่อนเลย รักที่แรกแกแหกกัดฟ้าฉันมีน้ำตาเข้ามาแจ้งเตือน
ปวดฟ้า เอานั่นตะเวนเขาไปตะเวนเนี่ย
ความบัวละเอา
คนลุกเปิดให้
เข้ามาเสริมบ่เคยคิดได้ ในวันนี้เราเจอกันแล
ลูกมัน้ปอนเขาอาบน้ำ
ว ยังบอกแค่ทำต้นจากลายคนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สมใจ ให้ของข้าอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่ขอเพียงแค่ จะจำฉันได้ชาติไหนจะรอเธอ
จบจ้ะ